สวัสดีค่ะ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูนะคะ ในการเรียนออนไลน์นะคะ ครั้งแรกในวันพุธที่ 20 พฤษภาคมนะคะ เราจะเจอกันในทุกๆวันพุธนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยนะคะของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ครูจะใช้หนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยนะคะในการเรียนนะคะ ถ้านักเรียนมีหนังสือนะคะให้นักเรียนเอามาเรียนควบคู่กันไปได้เลยนะคะ วันนี้นะคะครูจะสอนเรื่องลักษณะของประโยคนะคะ ซึ่งอยู่ในหน้าที่ 10 ของหนังสือนะคะ ให้นักเรียนเปิดเรียนไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ลักษณะของประโยคนักเรียนก็เคยเรียนกันมาบ้างแล้วนะคะ ในระดับที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันอีกครั้งนะคะว่าลักษณะของประโยคคืออะไร และในประโยคมีอะไรบ้าง ประโยคหมายถึงอะไรนะคะ และชนิดของประโยคมีกี่ชนิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าประโยคคืออะไรนะคะ ลักษณะประโยคนะคะ ประโยคก็หมายถึงหน่วยหนึ่งของภาษาที่มีความสมบูรณ์ โดยเป็นการแทนความหมายของสภาพจะประกอบด้วย2ส่วนเป็นอย่างน้อยนะคะ ก็คือภาคประธานและภาคแสดงนะคะ การประกอบจะประกอบด้วยคำซึ่งมี2คำหลักทำหน้าที่เป็นคำนามในประธานและคำกริยาในภาคแสดงนะคะ โดยมากจะยึดหลักที่ว่าประโยคจะต้องประกอบด้วยกริยาแท้อย่างน้อย1ตัวนะคะ ประโยคสมบูรณ์ จะต้องมีเนื้อความสมบูรณ์ครบถ้วนนะคะทำให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรและมีความรู้สึกอย่างไรใครมีสภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างของประโยคนะคะ ตาสีเป็นคนไทย พี่เบิร์ดกินข้าว แพนด้าปีนต้นไม้ ยูริร้องไห้นะคะ ยูริอันนี้ร้องไห้หนักมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ประโยคเนี่ยอันนี้นะคะ ประโยคอันนี้ก็คือประโยคที่ สมบูรณ์นะคะ ก็คือเรารู้แล้วว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรและมีความรู้สึกอย่างไรนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าส่วนประกอบของประโยคมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนประกอบของประโยคก็จะอยู่ด้วยกัน จะมีอยู่ด้วยกัน2อย่างนะคะ ก็คือภาคประธานและภาคแสดงนะคะ ภาคประธานคืออะไรนะคะ ภาคประธานก็คือ เป็นคำนามหรือคำสรรพนามที่กล่าวขึ้นก่อนเพื่อให้รู้ว่าใครเป็นผู้ทำกริยานะคะ เช่นนักเรียน ฉัน เขา ลิง กวาง สิงโต หรืออาจมีส่วนขยายหรือไม่มีก็ได้นะคะ คำที่ทำหน้าที่ผู้กระทำอาการได้แก่คำนามหรือคำสรรพนาม เช่น พี่ร้องเพลงได้ไพเราะ ครูต้องอบรมให้นักเรียนเป็นคนดีนะคะ ต่อไป เรามาดูด้านภาคแสดงกันบ้างนะคะ ภาคแสดงก็คือเป็นส่วนประกอบของประโยคที่มีคำกริยาเป็นหลัก เป็นคำที่แสดงอาการของภาคประธานให้ได้ความครบถ้วนสมบูรณ์ ว่าแสดงกริยาอย่างไรนะคะ เช่นนักเรียนหัวเราะ ฉันร้องไห้ ฉันนอน เขาเดิน หรือภาคแสดงคือส่วนที่แสดงอาการหรือบอกการกระทำของประธานนะคะ คำที่แสดงอาการได้แก่คำกริยา และต้องประกอบด้วยบทอื่นๆ เช่น บทกรรม บทประกอบกริยา หรือส่วนเติมเต็มนั่นเองนะคะ อาจมีส่วนขยายหรือไม่มีก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูบทกริยานะคะ คืออะไร บทกริยาก็คือส่วนที่แสดงการกระทำของประธาน อาจมีกรรมมารองรับหรือไม่มีก็ได้นะคะ จะอยู่หลังประธานหรืออยู่หน้าประธานก็ได้นะคะ เช่นม้ากระโดด ม้ากระโดดข้ามกำแพงนะคะ ต่อไปบทกรรม คือส่วนของผู้ถูกกระทำนะคะ ก็คือถ้ากริยายังไม่สมบูรณ์ในตัวเอง จะต้องมีกรรมมารองรับนะคะ เช่น น้องคลาน กริยาคลานเป็นอกรรมกริยา อกรรมกริยาก็คือกรรมที่ไม่ ต้องมีขออภัยค่ะ กริยานะคะ ที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนั่นเองค่ะ ต่อไปแม่ซื้อหนังสือ กริยาในที่นี้ก็คือคำว่าซื้อนะคะ ซื้อในที่นี้เป็นสกรรมกริยา นะคะ ก็คือกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับนั่นเองค่ะ ข้อ ความหมายหรือว่าประโยคถึงจะสมบูรณ์นะคะ ต่อไปนะคะ บทประกอบกริยาหรือส่วน ขออภัยค่ะ หรือส่วนเติมเต็มนะคะ ก็คือส่วนที่ทำหน้าที่เสริมใจความของประโยคให้สมบูรณ์ ทำหน้าที่คล้ายกรรม แต่ไม่ใช่กรรมนะคะ ทำหน้าที่คล้ายกรรม แต่ไม่ใช่กรรม เพราะไม่ได้ถูกกระทำ กริยาที่ใช้เป็นส่วนเติมเต็ม จะไม่มีความหมายในตัวเองนะคะ ต้องมีคำนามหรือคำสรรพนามมาขยาย จึงจะได้ใจความสมบูรณ์นะคะ ได้แก่กริยาที่เป็นคำว่าเป็น คล้าย เท่า คือ เหมือนนะคะ เช่น แมวหน้าตาคล้ายเสือ เขาเป็นนักเทนนิสนะคะ ต่อไป เพราะฉะนั้นประโยคหรือกลุ่มคำที่มี ความสมบูรณ์นะคะ มีใจความสมบูรณ์ จะต้องประกอบด้วยส่วนสำคัญอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนี้นะคะ 1. บทประธานบวกด้วยบทกริยาไม่มีกรรม 2. บทประธานบวกด้วยบทกริยามีกรรม บวกด้วยบทกรรมนะคะ 3. บทประธานบวกด้วยบทกริยาอาศัยส่วนเติมเต็ม บวกด้วยบท ประกอบกริยาหรือส่วนเติมเต็มนะคะ ในประโยคหนึ่งต้องมีส่วนประกอบอย่างน้อย2บทนะคะ คือบทประธานและบทกริยาจึงจะสมบูรณ์นะคะ ประโยคจึงจะสมบูรณ์ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เขาให้มาข้อ1นะคะ ยายของฉันแข็งแรงมาก ประธานก็คือยายนะคะ ส่วนขยายประธานก็คือ ของฉันนะคะ แล้วก็กริยาคือแข็งแรง ขยายกริยาก็คือคำว่ามาก ส่วนกรรมและกับ ขยายกรรมนั้นไม่มีนะคะ ในข้อนี้กรรมกับขยายกรรมไม่มีนะคะ ข้อ2 เด็กไทยรุ่นใหม่สนใจสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ ประธานก็คือเด็กไทย ส่วนขยายก็คือรุ่นใหม่ กริยาก็คือสนใจ ขยายกริยาไม่มีนะคะ กรรมก็คือสิ่งแวดล้อม และขยายกรรมก็คือในชุมชนนะคะ ต่อไปข้อ3 คุณป้าของเธอทำขนมอร่อยนะคะ ประธานก็คือ คุณป้าค่ะ ส่วนขยายก็คือของเธอ และก็กริยาคือทำนะคะ ขยายกริยาไม่มีนะคะ ส่วนกรรมนั่นก็คือขนมนะคะ แล้วก็ขยายกริยาก็คือขออภัยค่ะ ขยายกรรมก็คืออร่อยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันที่ชนิดของประโยคกันบ้างนะคะ ชนิดของประโยคนะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน3ชนิดนะคะ ก็คือประโยคความเดียวหรือประโยคสามัญ 2 ประโยคความรวมและ3ประโยคความซ้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ 1. ประโยคแบ่งตามลักษณะโครงสร้างนะคะ พิจารณาจากส่วนประกอบของประโยคมี3ชนิดนะคะ ที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือประโยคความเดียว ประโยคความรวม และประโยคความซ้อนนะคะ 2. ประโยคแบ่งตามลักษณะของประโยคนะคะ พิจารณาจากคำที่แสดงความหมายรวมของประโยคว่ามีลักษณะแบบใดมี4ชนิดนะคะ คือประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคคำสั่ง และประโยคปฏิเสธนะคะ 3 ประโยคแบ่งตามเจตนานะคะ พิจารณาจากความหมายของประโยคตามเจตนาของผู้พูด แบ่งเป็นประโยคบอกให้ทราบ ประโยคเสนอแนะ ประโยคห้าม ประโยคคำสั่ง ประโยคชักชวน ประโยคขอร้อง เป็นต้นนะคะ แต่หลักๆแล้วชนิดของประโยคมีอยู่ด้วยกัน 3 ชนิดนั่นเองนะคะ เราไปเรามาดูประโยคความเดียวนะคะ หรือประโยคสามัญนะคะ ประโยคความเดียวคือประโยคที่มีใจความสำคัญ ใจความเดียวนะคะ ประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดงอย่างละ1ภาคนะคะ 1 ประโยคจำแนกตามบท กริยานะคะ มีดังนี้นะคะ ประโยคที่ใช้กริยาไม่มีกรรม ประกอบด้วยบทประธานและบทกริยา นับเป็นประโยคเล็กที่สุดนะคะ ก็คือมีแค่ประธานกับกริยาเท่านั้นนะคะ เช่น ฉันวิ่ง น้ำเดือดนะคะ แค่นี้เราก็รู้แล้วว่า ประโยคนี้คืออะไรนะคะ ฉันกำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ต่อไป ประโยคที่ใช้กริยามีกรรม ประกอบด้วยประธานบทกริยาและบทกรรมนะคะ ก็คือมีประธานมีบทกริยาและก็มีกรรมนั่นเองนะคะ เช่น น้องสวมรองเท้า ประธานก็คือน้อง กริยาก็คือสวมนะคะ ส่วน ที่โดนกระทำก็คือกรรมนั่นก็คือรองเท้านะคะ ต่อไปข้อ2หิ่งห้อยเกาะกิ่งไม้ ประธานก็คือหิ่งห้อยนะคะ กริยาก็คือเกาะ บทกรรมก็คือกิ่งไม้นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ3นะคะ ประโยคที่ใช้กริยาอาศัยส่วนเติมเต็ม ประกอบด้วยบทประธาน บทกริยา หรือบทส่วนเติมเต็มนั่นเองนะคะ หรือบทประกอบกริยานะคะ เช่นนะคะ กีฬาคือยาวิเศษ บทประธานก็คือ กีฬานะคะ กริยาก็คือนะคะ ส่วนเติมเต็มก็คือยาวิเศษนะคะ ต่อไปการเดินเป็นการออกกำลังกาย ประธานก็คือการเดิน ส่วนกริยาก็คือเป็นนะคะ แล้วก็ส่วนเติมเต็มก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ 4 นะคะ ประโยคที่ใช้กริยาช่วย ประกอบด้วยบทประธาน บทกริยาช่วย บทกริยา บทกรรม และส่วนเติมเต็มนะคะ เช่น องอาจได้เป็นทหารนะคะ ประธานก็คือองอาจนะคะ กริยาช่วยก็คือได้นะคะ กริยาก็คือเป็น และก็ส่วนเติมเต็มนะคะ ก็คือทหารนะคะ ต่อไปนักเรียนต้องมีความรู้ ประธานก็คือนักเรียน กริยาช่วยก็คือต้องนะคะ บทกริยาก็คือมี และก็กรรมก็คือความรู้นะ ส่วนเติมเต็มในข้อนี้ไม่มีนะคะ ต่อไปประโยคจำแนกตามจุดประสงค์ของผู้ส่งสารนะคะ 1 ก็คือประโยคบอกเล่า คือประโยคที่มีเนื้อความบอกให้ทราบหรือแจ้งเรื่องราวนะคะ เช่น ยายบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม นักเรียนเลือกประธานนักเรียนนะคะ 2 ก็คือประโยคปฏิเสธ คือประโยคที่บอกความปฏิเสธหรือไม่ตอบรับ จะมีวิเศษบอกความปฏิเสธ เช่น ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ มิใช่ หาไม่ หรือหามิได้นะคะ จะอยู่หน้าหรือหลังของกริยานะคะ ถ้ามีคำพวกนี้แสดงว่าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เช่น การเลือกตั้งไม่ได้เป็นไปด้วย บริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะ ฉันไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการปฏิเสธนะคะ ข้อสังเกตนะคะ ถ้าข้อความบ่งบอกว่าประธานทำกริยานั้น แต่ทำไม่ได้หรือทำไม่สำเร็จนะคะ หรือประสงค์จะทำแต่มีเหตุขัดข้อง มีเหตุจำเป็นที่ทำให้ทำไม่ได้นะคะ ไม่จัดว่าเป็นประโยคปฏิเสธ แต่จัดเป็นประโยคบอกเล่านะคะ เช่น เขาไปไม่ได้นะคะ ประสงค์จะไปแต่มีเหตุขัดข้องที่ทำให้ไปไม่ได้นั่นเองนะคะ เขาสอบไล่ไม่ได้ก็คือไปสอบแล้วแต่สอบไม่ได้นะคะ ต่อไปกรณีที่ในประโยคมีวิเศษบอกความปฏิเสธ แต่ไม่ได้ขยายกริยาโดยตรง ก็ถือเป็นประโยคบอกเล่าเช่นกันนะคะ เช่น ฉันชอบอาหารรสไม่จัด คำว่าไม่ขยายคำว่าจัด ซึ่งเป็นคำวิเศษนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ 3 ประโยคคำถาม คือประโยคที่ใช้ถามเพื่อต้องการคำตอบ มี2ชนิดนะคะ ก็คือประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือถามไปเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นตอบกลับมานั่นเองนะคะ เช่น เขาจะย้ายบ้านไปอยู่ที่ไหนนะคะ พ่อรู้ไหม ขออภัยค่ะ พ่อรู้ได้อย่างไรว่าเขามาเยี่ยมยายในวันนี้นะคะ ต่อไปประโยคที่ต้องการคำตอบเพียงการบอกรับหรือปฏิเสธนะคะ เช่น คุณชอบอาชีพครูไหม ก็คือให้ตอบมาว่าชอบหรือไม่ชอบนะคะ ว่านักเรียนชอบอาชีพครูหรือเปล่านะคะ เช่น หรือเธอชอบอาหาร จานนี้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือ ให้บอกว่าชอบหรือไม่ชอบเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปข้อ 4 ประโยคคำสั่งขอร้องหรือวิงวอนนะคะ คือประโยคที่ใช้สั่งหรือขอร้องให้ทำตามที่ต้องการนะคะ ส่วนใหญ่จะละประธานแล้วใช้กริยาขึ้นต้นประโยคนะคะ และอาจมีกริยาช่วยเน้นเจตนาของผู้ส่งสารนะคะ แบ่งได้ดังนี้ เริ่มต้นด้วยคำแสดงคำสั่งหรือขอร้องนะคะ เช่น อย่า ให้ จง โปรด ช่วยนะคะ เช่น ห้ามใส่รองเท้าแตะ อย่างนี้นะคะ จงทำประโยคนี้ให้สมบูรณ์ เป็นต้นนะคะ ต่อไปเริ่มต้นด้วยคำกริยา เช่น เข้ามาสิ กลับไปได้แล้ว อย่างนี้นะคะ ก็คือขึ้นต้นด้วยคำกริยานะคะ ต่อไปขึ้นต้นด้วยคำเรียกขาน เช่น นักเรียนตรง หนูแดงมาหาแม่หน่อย อย่างนี้นะคะ เป็นต้นนะคะ ต่อไปประโยคจำแนกตามลำดับองค์ประกอบนะคะ ข้อ1 เริ่มด้วยผู้กระทำนะคะ โดยเรียงผู้กระทำไว้หน้ากริยา ซึ่งเป็นลักษณะของประโยคทั่วไปอยู่แล้วนะคะ เช่น ชาวสวนกำลังเก็บผลไม้ ชาวสวนเป็นผู้กระทำนะคะ ก็อยู่หน้ากริยานะคะ ต่อไปพระอภัยมณีชอบเป่าปี่นะคะ พระอภัยมณีเป็นผู้กระทำก็อยู่หน้าคำกริยาที่เป็นคำว่าชอบนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ2 เริ่มด้วยผู้ถูกกระทำนะคะ เมื่อกี้เริ่มด้วยผู้กระทำข้อ2 เริ่มด้วยผู้ถูกกระทำบ้างนะคะ ผู้ถูกกระทำทำหน้าที่เป็นประธาน โดยกล่าวถึงผู้กระทำ เช่น คนร้ายถูกตำรวจจับ คนร้ายเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ เป็นทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ ต่อไปผู้ถูกกระทำทำหน้าที่ประธาน โดยละผู้กระทำที่แท้จริงนะคะ เช่น นักกีฬาถูกทำโทษเพราะไม่เคารพกติกา นักกีฬาเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ ก็คือถูกทำโทษนั่นเองนะคะ ต่อไป ผู้ถูกกระทำทำหน้าที่กรรม นะคะ ผู้ถูกกระทำทำหน้าที่กรรมบ้าง เช่น รถยนต์พี่ชายขายไปเมื่อวานนี้ รถยนต์ทำหน้าที่เป็นกรรมเพราะโดนกระทำนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ3 เริ่มด้วยกริยา โดยวางกริยาไว้หน้าประธานนะคะ เพื่อเน้นกริยา ได้แก่คำว่าปรากฏ มี เกิด เช่น มีปลาในน้ำ ประโยคเดิมนะคะ อาจจะเป็นในน้ำมีปลา หรือปลามีอยู่ในน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูส่วนขยายของประโยค ส่วนขยายของประโยคก็คือ ประโยคจะต้องมีส่วนประกอบอื่นมาขยาย เพื่อให้มีเนื้อความชัดเจนขึ้น ส่วนที่นำมาขยายประกอบด้วยบทประธาน มีส่วนขยายเรียกว่าบทขยายประธาน บทขยายกริยา มีส่วนขยายเรียกว่าบทขยายกริยา บทกรรม เมื่อมีส่วนขยายเรียกว่าบทขยายกรรม และบทประกอบกริยาหรือส่วนเติมเต็ม เมื่อมีส่วนขยายก็เรียกว่าบทขยาย บทประกอบกริยาหรือบทขยายส่วนเติมเต็มนั่นเองนะคะ โดยทั่วไปบทขยายจะต้องอยู่หลังและติดกับบทที่ขยายนะคะ บทขยายจะต้องอยู่หลังและติดกับบทที่ขยายนะคะ ได้แก่อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ 1. ประโยคที่มีบทขยายประธาน บทขยายประธานอยู่หลังบทประธานนะคะ เช่น ทหารเรือว่ายน้ำนะคะ 2. ประโยคที่มีบทขยายกริยา บทขยายกริยาอยู่หลังบทกริยานะคะ เช่น ทหารเรือว่ายน้ำเก่งมากนะคะ อันนี้ก็คือขยายกริยานั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 3 ประโยคที่มีบทขยายกรรม บทขยายกรรมอยู่หลังบทกรรมนะคะ ขยายกรรมต้องอยู่หลังกรรมนะคะ เช่นนกกินปลาตัวใหญ่นะคะ กรรมก็คือปลานะคะ ขยายกรรมก็คือตัวใหญ่นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 4 ประโยคที่มีบทกรรมและบทขยายกริยา บทขยายกริยาอยู่หลังบทกรรมนะคะ เช่น นกทำรังด้วยเศษไม้นั่นเองนะคะ ต่อไป เขาบอกว่าข้อ 5 ประโยคที่มีบทขยายกรรมและบทขยายกริยา บทขยายกริยา อยู่หลังบทขยายกรรม เช่น นกกระจอกทำรังใหญ่ด้วย เศษไม้นะคะ ต่อไปข้อ 6 ประโยคที่มีบทขยายบทประกอบกริยาหรือบทขยายส่วนเติมเต็ม บทขยายบทประกอบกริยาอยู่หลังบทประกอบกริยา เช่น เขาเป็นพ่อค้าเพชรพลอย ข้อ 7 ประโยคที่มี บทขยายบทประกอบกริยาและบทขยายกริยา บทขยายกริยาอยู่หลังบทขยายกริยา เช่น บุหรี่เป็นอันตรายต่อชีวิตอย่างมาก ข้อสังเกตนะคะ บทขยายประธานบางทีอยู่หน้าบทประธาน ถ้าใช้วิเศษที่อยู่หน้านามหรือสรรพนามนะคะ เช่น น้อยคนจะชอบกินผักสด หลายคนชอบกินสลัดผัก บทขยายกริยาอยู่หน้ากริยานะคะ ถ้าใช้วิเศษที่อยู่หน้ากริยา เช่น ปลวกค่อยๆทำรัง ทีละน้อย เมื่อวานนี้ฝนตกเป็นต้นนะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะนักเรียนไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดในที่นี้เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ เขาบอกว่าจงแยกประโยคต่อไปนี้นะคะ จงแยกประโยคต่อไปนี้ ง่ายนะคะ ไม่ยากนะคะ ตอนนี้นักเรียนก็คิดไปนะคะ ค่ะ ฝนตกหนักมากนะคะ ประธานในที่นี้ก็คือ ฝนนั่นเองนะคะ ฝน นะคะ กริยาหรือภาคแสดงคืออะไรคะนักเรียน ก็คือตกนั่นเองนะคะ ตกค่ะ ต่อไปขยายกริยา ขยายกริยามีไหมคะ มีนะคะ ก็คือคำว่าหนักนะคะ หนัก กรรม กรรมมีไหมคะ ไม่มีนะคะ ขยายกรรมมีไหมคะ ไม่มีเช่นกันนะคะ ต่อไปข้อ2นกบินสูงนะคะ นกบินสูง ประธานก็คือนกนะคะ นก นะคะ ส่วนกริยาก็คือ บินนะคะ ขยายกริยามีไหมคะ ขยายกริยาก็คือสูงนั่นเองนะคะ กรรมล่ะคะนักเรียนมีกรรมไหมข้อนี้ ไม่มีนะคะ ขยายกรรมมีไหมคะ ไม่มีเช่นกันนะคะ ต่อไป ไก่หนอนสีเขียวนะคะ ประธานในที่นี้คือ ไก่นะคะ ไก่ กริยาหรือภาคแสดงมีไหมคะ มีนะคะ ก็คือคำว่า จิกนะคะ ต่อไปขยายกริยามีไหมคะ กริยาค่ะ ขยายภาคแสดงมีไหมคะ ไม่มีนะคะ ข้อนี้ไม่มีนะคะ กรรมคืออะไรคะ คนที่ถูกกระทำคือใครคะ ก็คือ หนอนนะคะ หนอน ต่อไปขยายกรรมคือใครคะ ก็คือสีเขียวนั่นเองนะคะ เป็นไงคะนักเรียนง่ายใช่ไหมคะ ง่ายมากนะคะ ในข้อนี้นะคะ ไม่ยากนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในแบบฝึกหัด ต่อไปนะคะ ก็คือ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายกาถูกนะคะ หน้าข้อที่เป็นประโยคความเดียว และทำเครื่องหมายกาผิด หน้าข้อที่ไม่ใช่ประโยคความเดียว กาถูกหน้าข้อที่เป็นประโยคความเดียว กาผิดหน้าข้อที่ไม่ใช่ประโยคความเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไม่ยากค่ะ ไม่ยาก มีอยู่5ข้อนะคะ นะเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อ1เขาบอกว่า ใครจะไปเที่ยวจังหวัดสงขลากับพวกฉันบ้าง นะคะ นักเรียนว่าข้อนี้ใช่ประโยคความเดียวไหมคะ ข้อนี้ตอบ ใช่นะคะ เป็นประโยคความเดียวนะคะ ต่อไปข้อ2 คุณรีบไปนอนเสียเถอะ มิฉะนั้นจะไม่สบายนะคะ ข้อนี้ตอบอะไรคะ เป็นไม่เป็น เป็นไม่เป็น ไม่เป็นนะคะ ข้อนี้เพราะมันมีคำว่ามิฉะนั้นนะคะ ไม่ใช่ประโยคความเดียวนะคะ ต่อไปข้อ 3 อย่ามาถูกเนื้อต้องตัวฉันเด็ดขาด ข้อนี้ง่ายค่ะ เป็นประโยคความเดียว ต่อไปข้อ 4 เด็กไทยทุกคนควรให้ความเคารพต่อผู้ใหญ่ แน่นอนค่ะ ประโยคนี้เป็นแน่นอนนะคะ เป็นประโยคความเดียวนะคะ ข้อ 5 สมพลเป็นแพทย์ที่เก่ง ทว่ากลัวผีและเลือดนะคะ ทว่าในที่นี้หมายถึงแต่นะคะ หรือว่านะคะ ข้อนี้เป็นไม่เป็นคะนักเรียน ข้อนี้ไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นประโยคความเดียวนะคะ เป็นไงคะนักเรียนสำหรับวันนี้ แบบฝึกหัดกับบทที่เรียนไป ง่ายไหมคะ ง่ายมากนะคะ ง่ายไม่ยากนะคะ ในบทนี้นะคะ วันนี้นะคะก็คือได้เรียนเรื่องอะไรไปบ้างคะ ก็คือลักษณะของประโยคนะคะ แล้วก็ชนิดของประโยคนะคะ ชนิดของประโยคในวันนี้ก็คือเรียนเกี่ยวกับประโยคความเดียวไปนั่นเองนะคะ หรือประโยคสามัญนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ คาบหน้านะคะ จะมาต่อชนิดของประโยคอีกหนึ่งตอนนะคะ ก็คือที่เหลือก็คือประโยคความรวมและประโยคความซ้อนนั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันในอาทิตย์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ